หิมะมาอีกแล้วค่ะ หิมะมาอีกครั้งแล้วค่ะ หิมะมาอีกแล้วค่ะ โอ้ยลงอย่างกับสายฝนเลยค่ะ ดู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  ดูหิมะค่ะ ลงในแป๊บเดียวเองดูขาวไปหมดเลยค่ะ อันนี้ระหว่างกลับจากที่ทำงานแล้ว ดูหิมะลง แป๊บเดียวเองนะคะเนี่ย แป๊บเดียวเองนะคะเนี่ย เต็มต้นไม้แล้วค่ะ ดูเต็มต้นไม้แล้วค่ะ เต็มต้นไม้แล้วค่ะ เต็มต้นไม้แล้วค่ะ ลงอย่างหนักเลยนะคะเนี่ย ดูแป๊บเดียวหัวโพลนเลยค่ะ ดูหิมะขาว ลงหนักมากเลยอย่างกับฝนเลยนะคะ ลงหนักมากเลยค่ะ เสียงดังอย่างกับฝนเลยนะคะเนี่ย ดู ตกแค่ไม่กี่นาที โอ้โห ยิ่งหนักเข้ามาใหญ่เลยค่ะเนี่ย ดูสิ ยิ่งตกหนักมาใหญ่เลย เสียงอย่างกับสายฝนเลย ลมแรง มาแป๊บเดียวดูค่ะ มาแป๊บเดียว ดูค่ะ ตกแป๊บเดียว ดูหัวขาวโพลนเลย ดูท่วมทางเข้าแล้วค่ะเนี่ย หิมะตกกลางวัน